สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ผมนักศึกษาฝึกสอนแบงค์นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับถึงบทถึงเนื้อหาความสำคัญของหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์นะครับ ก็ใช้หนังสือของประวัติศาสตร์มสองของอักษรนะครับ ไปเร็วๆเลยนะ สามารถใช้ ฟังใช้คลิปนี้ฟังแล้วก็ดูหนังสือควบคู่ไป แล้วก็อาจจะเปิดเว็บที่เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนเรื่องการสั่งงานบ้านสั่งงานอะไร เดี๋ยวผมจะ ส่งเข้าทางกลุ่มแชท ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็มานั่งเรียนชิวๆนั่งฟังชิวๆไปก่อนนะครับ อ่ามาพูดถึง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในขั้นตอนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็มีอยู่มากมายนะครับ แล้วก็ในการศึกษาประวัติศาสตร์ก็ต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งวิธีการทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ก็ต้อง ใช้หลักฐานในการอ้างอิงนะครับ หากไม่ใช้หลักฐานในการอ้างอิงในการศึกษาเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ย เรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านั้นก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือ ไม่มีความน่าเชื่อมั่น ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น เรื่องที่เราจะบอกกล่าวออกไปนะครับ แล้วก็มักจะโดนถามว่าไหนล่ะ หลักฐาน หรืออะไรที่มันเป็นอ้างอิง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในตัวเรา หรือคำพูดที่เราพูดไปนะครับ คำพูดทุกอย่างที่เราพูดไปก็ต้องใช้หลักฐานในการอ้างอิงมิฉะนั้นก็คำพูดเหล่านั้นก็จะ ไม่มีความหมายไม่มีความไม่มีความน่าเชื่อมั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็ต้องใช้หลักฐานในการอ้างอิงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีหลักฐานนะครับ หลักฐานเหล่านั้นก็ต้องเป็นหลักฐานที่เป็นกลาง เป็นหลักฐานที่ดี เป็นของแท้ไม่ใช่ของปลอม ถ้าเป็นหลักฐานที่เป็นของปลอม หรือเป็นหลักฐานที่มีความเอ็นเอียง ชื่นชมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือเป็นหลักฐานที่ใส่ร้ายผู้อื่นก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่มีความน่าเชื่อมั่น เรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านั้นก็จะไม่มีคุณค่าหากมีหลักฐานที่ไม่ดีนะครับ ก่อนจะก่อนจะพูดถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างละเอียดนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่ต้องใช้หลักฐานอ้างอิง จะได้เข้าใจในคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากขึ้นนะครับ วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา ถามหน่อยครับว่าเรากำหนดหัวเรื่องจากอะไรครับ แน่นอนว่าการที่เรากำหนดหัวเรื่องเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าต้องเป็นสิ่งที่เราสนใจ เป็นสิ่งที่เราสงสัย หรือเป็นสิ่งที่เราได้รับความรู้ประวัติศาสตร์มาแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาศึกษาเอง ด้วยนี้เราก็จะกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาจากความสนใจของเรานะครับ ส่วนการรวบรวมหลักฐานนะครับ ก็เป็นหลักฐานชั้นต้นกับชั้นรอง หลักฐานชั้นต้นก็จะเป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานปฐมภูมินะครับ ส่วนหลักฐานชั้นรองก็จะเป็นหลักฐาน ทุติยภูมินะครับ หลักฐานที่เน้นรวบรวมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรซะมากกว่านะครับ ส่วนการประเมินคุณค่าหลักฐานนะครับ ประเมินไปเพื่ออะไรนะครับ การประเมินคุณค่าหลักฐานนะครับ ก็จะประเมินตามหลักฐานนะครับ คือว่าหลักฐานนั้นน่ะเป็นหลักฐานแท้หรือไม่ เป็นหลักฐานที่ดีหรือเปล่า เป็นหลักฐานปลอมไหม เป็นหลักฐานที่ใส่ร้ายผู้อื่น หรือเป็นการยกยอตัวเองหรือเปล่านะครับ หลักฐานที่เราควรเลือกมาหรือประเมินหลักฐานเนี่ย หลักฐานเหล่านั้นก็ต้องเป็นหลักฐานที่เป็นกลางนะครับ แล้วก็เป็นหลักฐานที่เป็นของแท้ด้วยนั่นเอง ขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็เป็นขั้นตอนของการวิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็การจัดหมวดหมู่ข้อมูลนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีการวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรด้วยนะครับ การวิเคราะห์ก็เราจะดูว่าหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีความตรงกันไหม มีความขัดแย้งกันหรือเปล่า หรือว่าหลักฐานเนี้ยมันให้ข้อมูลยังไง แล้วก็แยกออกมาเป็นประเด็นต่างๆ อย่างเช่นสาเหตุ เหตุการณ์ที่ดำเนินไป แล้วก็ผลของเหตุการณ์นะครับ หรือสังเคราะห์นี่ก็จะเป็นการรวมข้อมูลต่างๆครับที่เราทำการแยกแยะแล้ว และเห็นว่ามันน่าจะใช่ มันน่าจะโอเค แล้วก็เอามารวมข้อมูลกันนะครับ ให้มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการจัดหมวดหมู่ข้อมูลให้มันเป็นอยู่ในช่วงแต่ละตอนนะครับ อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการ เรียบเรียงหรือการนำเสนอนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า เราจะต้องดูว่าตั้งแต่ที่เรารวบรวมหลักฐานมา จนถึงขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ย ตั้งแต่ขั้นตอนที่สองถึงขั้นตอนที่สี่นะครับ ควรเอามาเรียบเรียงยังไงนะครับ แล้วก็ เอามานำเสนอในภาษาที่เข้าใจง่ายแก่บุคคลทั่วไปนั่นเองนะครับ ต้องมีการเรียบเรียงให้ชัดเจนนะครับ ตรงประเด็นกับที่ศึกษา มีการวิเคราะห์โต้แย้งแล้วก็นำเสนอข้อมูลมาใหม่หลังจากที่เราค้นคว้ามาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือการเรียบเรียง แล้วก็เอามานำเสนอนั่นเองนะครับ อ่ะถือว่าจบหัวข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปหลักฐานทางประวัติศาสตร์เดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้านะครับ การบ้านเดี๋ยวไปสั่งในกลุ่มแชทเรากันนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ